อ่าโอเคครับ สวัสดีครับทุกคน เรามาพบกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับทองคำเมื่อวานนะครับ โอ้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปถึงหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ อ่าแล้วให้ผมทุกคน sell ตรงชุดนี้นะครับหนึ่งเจ็ดแปดหกนะครับและ เอส แอล นะครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสองนะครับ ด้านซ้ายมือชุดนี้มี supply อยู่นะครับแล้วผมบอกว่าเอ้ยชุดนี้นะครับผมเอาความเสี่ยงเข้านะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มหลอดตรงชุดนี้ไปเพื่อที่ให้ราคามันกลับมา cover เราข้างล่างนะครับแล้วผมก็ยังถือ run อยู่ ก็เป้าหมายของผมนะครับ ที่ผมมองเนี่ย ราคานะครับตอนนี้ นะครับมาติด throwback ชุดนี้นะครับ ก็นะครับ ราคามีโอกาสลงไปถึงประมาณ range นี้นะครับหกสิบถึงห้าสิบนะครับ ชุดนี้ แต่โดยส่วนตัว target เนี่ยผมมองผมจะรอมาปิดตามแผนเดิมของเรานะครับที่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะครับ อาจจะต้องถือรอสักนิดหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวระหว่างทางชุดเนี่ยเดี๋ยวเราหาจังหวะ buy กันนะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณ โอเคครับตรงชุดนี้นะครับ ก็ ชุดนี้ โอเค ตรงชุดนี้นะครับกรอบรอ buy ของเรา อ่ะ หนึ่งเจ็ดหกสี่นะครับและ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์อ่าชุดนี้นะครับและ เอส แอล ผมจะอยู่ใต้กรอบนะครับตรงชุดนี้ อ่าเดี๋ยวถ้าราคาลงมาเนี่ยมีแรงซื้อแรงขายนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคน เอ่อบายเก็บระยะสั้นนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ อืมราคาเด้งไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับไม้นี้ผมก็ยังถือเซลล์ตรงชุดนี้ไว้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับให้พี่ๆคำนวณด้วยนะครับว่าถ้าราคานะครับจากข้างบนเนี่ย ลงมาจนถึงหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะครับ overall เราจะเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าราคาหลุดหกสิบมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอหาจังหวะ buy ตรงชุดนี้นะครับ อ่ะ ส่วนไม้ sell ที่เราถืออยู่ก็นะครับเราอาจจะต้องถือรอนะครับจนถึงหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็เคลียร์ตามแผนเดิมของเรานะครับแต่นะครับเราต้องมีไม้ข้างบนค้ำไว้นะครับเพื่อให้ overall เนี่ย ราคากลับลงมานะครับให้มันลงมา cover เรานะครับ อ่า ชุดนี้นะครับผมก็ยังเติมไปอยู่นะครับ ข้างบนผมยังไม่ได้ออก โอเค overall ตอนนี้นะครับจะติดลบอยู่ประมาณ เท่าไหร่ ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังถือรออยู่อ่า โอเคครับสำหรับทองคำนะครับก็เดี๋ยวเราจะรอ buy ตรงชุดนี้นะครับแผนที่หนึ่ง ผมจะรอ buy ชุดนี้ นะครับและ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยผมจะรอเคลียร์ไม้ตรงโซนตรงนี้ถ้าใคร overall นะครับถ้าชุดตรงเนี้ยนะครับเป็นบวกแล้วเนี่ยสามารถเคลียร์เท่าทุนได้นะครับและ ถือไม้ที่เป็นบวกข้างบนนะครับถือ run ระยะลงมาได้ ถือ run ระยะลงมาจนถึงประมาณหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ได้นะครับ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะครับประมาณนี้หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ดสองศูนย์เนี่ย ชุดนี้ครับสามารถถือ run ลงมาได้นะครับกรอบ range นี้ ราคามีโอกาสลงมาถึงนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับจากเมื่อวานนะครับ bond yield ได้เริ่มทำการปรับตัวยกขึ้นแล้วนะครับ อ่าซึ่ง bond yield เมื่อวานนะครับปรับตัวขึ้นจากชุดตรงนี้นะครับขึ้นไปประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ซึ่งยังมีพื้นที่ให้ bond yield ขึ้นไปเนี่ยจนถึงประมาณ เอ่อ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับนั่นหมายความว่าอีก หนึ่งจุดห้า นะครับ เมื่อวานขยับมาแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าขึ้นไปอีก หนึ่งจุดห้า ผมบอกเลยว่ามีโอกาสทะลุ ห้าสิบ เลยนะครับก็ให้เราถือไม้ sell ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับต่อให้มีแรง buy ขึ้นไปนะครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่าอ๋อจะมีแรง sell ผลักลงมาตลอดนะครับ ก็ผมตัดสินใจที่จะถือนะครับเพื่อที่ให้เรารอเคลียร์ไม้ตรงที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะรอ buy ตรงชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณ หนึ่งเจ็ดหกสี่ นะครับถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ อ่า โอเคครับ ทุกคนจะเห็นว่าพอมีแรงดันขึ้นไปนะครับมันจะมีแรง sell ตบลงมาตลอดนะครับ โอเคเพราะว่า bond yield นะครับเริ่มปรับตัวยกขึ้นแล้ว นะฮะ โอเคอาจจะต้องทนถือรอสักนิดนึงนะครับ ต้องถือรอสักนิดนึง โอเคต่อไปนะครับเรามาดูคู่เงินกันต่อนะครับ โอเคทองคำผมก็ปล่อยไป คู่เงินตอนนี้นะครับพอจุดที่ผมรอเข้ามันไม่เด้งขึ้นมาให้ผมนะครับ ตรงชุดนี้นะครับผมก็ยังรออยู่นะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มปรับตัวไหลลงนะผมยังมองว่า resistance สามเนี่ยเป็นจุดที่เรารอเติมไม้ได้นะครับราคาไปแล้วส่วน จี ยู โอ้ยิงเป็นเลเซอร์เลยนะครับ ยิงเป็นเลเซอร์ผมบอกเลยใคร buy นี่หงายนะครับ ใคร buy นี่ โอ้ เอ้ยใคร sell นะครับถ้าใคร sell เนี่ยหน้าหงายนะครับ โอเคครับก็ราคานะครับจากที่เราเก็บกำไรชุดนี้ไปนะครับ เราเก็บกำไรจากชุดนี้ไปนะครับและราคาได้ลงมาย่อรับแรงซื้อ demand ตรงนี้ และสร้างเป็น rally base rally ทะลุขึ้นไปเท่าไหร่ โอ้ my god สองพันแปด จุดนะครับก็โอเคครับไม่เป็นไรครับไม้นี้เราได้กำไรหน้า buy ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวหาจังหวะใหม่เล่นกันนะครับแต่ราคามันยิงไปเนี่ยนะครับเรา จะ follow buy ยังไม่ได้นะครับจุดเข้าเราไม่ได้เปรียบนะครับ อ่า โอเค เอ ยู โอ้โห เอ ยู ก็ไปต่อนะครับ ไปต่อตอนนี้ราคาโอ้โห ขึ้นไปจวดๆเลยนะครับ ก็ตรงชุดนี้นะครับ ราคาได้สร้าง rally base rally ตรงนี้อ่ะราคา firm แล้วนะครับว่า เอ้ย ฉันจะปรับตัวขึ้นต่อแล้วนะ เรามารอเติมไม้ buy ชุดนี้ได้นะครับ นี่ชุดนี้จะปลอดภัยไหมฮะ เขียนถ้าราคาย่อลงมานะครับ ชุดนี้ โอเคกรอบ buy จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ คุม range ระยะนี้ไว้เดี๋ยว เราจะเห็นว่า เอ้ย แผน buy ที่ให้ไปนะครับผมมันยิงขึ้นหมดเลยครับ แต่เราเล่นเก็บนะครับ ระยะพันจุดผมก็เก็บแล้วนะครับ ราคามีโอกาสย่อลงมานะครับไม่เป็นไร ส่วน ยู เจ อ่ะ ยู เจ เริ่มไหลลงมาแล้วนะครับ ค่อยๆปล่อยพี่แกไหลไปนะครับ ส่วน ยู เจ เนี่ยเราก็ยังรอกรอบราคาชุดนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า ชุดนี้ครับอ่าหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ เอ็น ยู โอ้โหตระกูล U นี่ดีขึ้นไปหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผู้ที่เรารอได้นะครับ ก็มีแต่ ยู เจ นะครับที่สวยๆ ยู แคท ก็ไปแล้ว จี ยู ไปแล้วอ่ะในเมื่อ position เราไม่ได้นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือเราก็ <coughs> รอถือหน้าทองคำไว้รอนะครับ แล้วเดี๋ยวหาจังหวะเล่น buy กันอ่ะ โอเคสำหรับวิเคราะห์กราฟเช้าวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมมาอัปเดตทองคำให้ฟังเลยครับว่ามันมีโอกาสจะปรับตัวลงต่อ เพราะ bond yield ยังมีโอกาสยกขึ้นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตลาดอเมริกาวันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นะโอเคสำหรับวิเคราะห์กราฟเช้านี้ครับบาสจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ